มาไม่ถึง Whitgift นะคะ ถ้าไม่เจอนกยูงสัญลักษณ์ของทางโรงเรียนเลย Here we are Flamingo วิวห้องนี้วิวดีมากโห อันนี้เป็นสนามบอลหลักของทางโรงเรียนนะคะ ที่เป็นแบบมาตรฐานพรีเมียร์ลีกเลย นี่คือ Indoor Swimming Pool ของทางโรงเรียน Whitgift นะคะ ยี่สิบห้า เมตร Olympic size เป็นน้ำอุ่นด้วย สุดยอด สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ปาแล้วก็ I E C นะคะ จะพาน้องๆ มาทำ school tour ที่โรงเรียน Whitgift School ค่ะ เป็นโรงเรียนที่อยู่ห่างจากลอนดอนไม่นานเลยนะคะ นั่งรถมาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีค่ะ เป็นโรงเรียนที่มีชื่อเสียงทางด้าน I B Curriculum แล้วก็มีชื่อเสียงมากๆ ทางด้านสปอร์ตนะคะ และที่อยู่ข้างๆปานคือคุณจรค่ะ คุณจรเป็นเจ้าหน้าที่ทางแผนก Admission ที่จะคอยดูแลนักเรียน International นะคะ วันนี้คุณจรจะมาพาปานไปดูโรงเรียนรอบๆเลยค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าโรงเรียนนี้มี facility อะไรให้น้องๆบ้าง อันนี้ก็คือ boarding house นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดู boarding house กันค่ะ อันนี้เป็น common room ก็ช่วงซัมเมอร์ก็จะมีการออกไปทำบาร์บีคิวข้างนอก ทำแคมป์ไฟอะไรอย่างนี้ด้วยปิ้งมัชเมลโล่ ตัว boarding house ก็จะอยู่ใกล้ๆกับตึก main ของโรงเรียนนะคะ ในตัวของห้องเรียนอะไรอย่างนี้ก็น้องไม่ต้องเดินเยอะก็แบบออกจาก boarding house แล้วก็เข้าไปตึกเรียนตรงนู้นได้เลย อันนี้ก็จะเป็นห้องหอพักของนักเรียนนะคะ ส่วนใหญ่เขาก็จะเป็นห้องซิงเกิลแล้วก็ห้อง double แบบนี้ ทุกคนก็จะมีพื้นที่เป็นของตัวเองและนี่จะเป็นห้องน้ำทุกห้องจะเป็น ensuite อย่างนี้นะคะ
This is so. This is what it's for. So
มีลิฟต์ด้วยสำหรับ disabled student
Uh, also luggage.
ไม่ต้องกังวลแล้วค่ะ ไม่มีความทุกข์ทรมานกับการแบกกระเป๋า ยี่สิบห้า กิโลขึ้นบันไดอีกต่อไป เพราะ Whitgift เขามีลิฟต์ค่ะ มีนกฟลามิงโกตรงนั้นด้วยค่ะ ของจริง อันนี้สำหรับน้องที่เป็นแบบเด็กเยียเล็กนะคะ จะแชร์กันสองคนแบบนี้ อันนี้เป็นห้องอีกแบบหนึ่งนอกเหนือจากห้องแบบเมื่อกี้นะคะอ๋ออันนี้จะเป็นห้องแบบซิงเกิลนะคะ ก็คือเป็นนอนคนเดียว น่าจะเป็นสำหรับนักเรียน sixth form ที่แบบเป็นเด็กโตแล้วก็จะมีพื้นที่ส่วนตัวเป็นของตัวเอง แล้วก็เป็นห้องน้ำในตัวเหมือนกันค่ะวิวห้องนี้วิวดีมาก อยากมาอยู่เองเลยอะตรงนี้ก็จะเป็น general playground นะคะ ที่น้องๆมาเล่นได้ การช่วงเบรกก็จะเป็นสนามบาส แล้วตรงนี้ก็จะเป็น sport hall มี indoor swimming pool ข้างในด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกัน ว้าว ก็นักเรียนนะคะจะได้มาใช้ Sport Facility ตรงนี้มีเครื่องเล่นให้เยอะแยะมากมายเลย มี squash court ด้วยค่ะ นี่คือ Indoor Swimming Pool ของทางโรงเรียน Whitgift นะคะ ยี่สิบห้า เมตร Olympic size ลึก สอง เมตร เป็นน้ำอุ่นด้วย สุดยอด ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ใช้สอย ก็ส่วนใหญ่ใช้สำหรับพวก table tennis แล้วก็ fencing ที่เป็นกีฬาฟันดาบ และนี่ก็คือ Indoor Stadium ที่สามารถใช้ได้สำหรับหลายกีฬาเลย ก็คือมีทั้งบาสเกตบอล แล้วก็ข้างบนนั้นถ้าเอาลงมาก็จะเป็นเอ่อวอลเลย์บอลได้ด้วย อันนี้เป็นสนามบอลหลักของทางโรงเรียนนะคะ เจ้าหน้าที่เขาแจ้งว่านี่เป็นแบบมาตรฐานพรีเมียร์ลีกเลย เพราะว่าหญ้าที่เขาใช้เนี่ย สัดส่วนการใช้หญ้าจริงกับหญ้าเทียมเนี่ยเป็นไปตามกฎของทางพรีเมียร์ลีกเลย เพราะฉะนั้นสนามเนี้ยจะมีการใช้ได้ all year round ใหญ่มาก อันนี้เป็นสนามเทนนิส ข้างหลังตรงนู้นเป็นสนามฮอกกี้ค่ะ นี่คือฟลามิงโกที่เราเห็นเมื่อกี้ Here we are, Flamingo. มีดอกกุหลาบประจำโรงเรียนด้วยค่ะ เป็นสี Salmon Pink เป็น Whitgift Rose ที่จะบานช่วง summer June July อันนี้เป็นโรงอาหารนะคะ ก็จะมีเมนูบอกว่าแบบเออวันนี้ มีอะไรให้เลือกบ้าง นี่ก็เป็นห้องเรียน คลาสหนึ่งก็จะเรียน สิบห้าถึงสิบเจ็ด คน per classroom นะคะ ไม่เยอะไม่น้อยเกินไป นี่เป็น hallway แล้วก็ทุกห้องก็คือเป็น classroom หมดเลย แล้วก็จะเป็นห้องพักครูอยู่แถวๆนี้ด้วย หน้า Performing Art มีเขาวงกตจ้า ก็มีสวนเป็น Founder Garden อยู่ตรงนี้ ตรงนี้บรรยากาศดีสุดๆ เป็นยังไงบ้างคะกับการทำรีวิวโรงเรียนที่ Whitgift School วันนี้ เป็นโรงเรียนที่น่ารักแล้วก็มี Facility ครบครันมากเลยใช่ไหมคะ ถ้าผู้ปกครองคนไหนหรือว่าน้องๆคนไหนสนใจมาเรียนต่อที่อังกฤษ แล้วสนใจโรงเรียน Whitgift School เป็นพิเศษ สามารถติดต่อพี่ๆ ไอ อี ซี มาได้เพื่อขอคำปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ทางช่องทางติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ แล้วเจอกันโรงเรียนถัดไป บ๊ายบาย